ภาพรวมจริงๆคือสองปีครับนี่ประมาณเกือบเกือบสองแล้วครับตอนนี้เหลือทำวิจัยอีกแค่ครึ่งปีเหนื่อยฮะแต่ว่าดีแต่ว่าดีก็ก็เป็นประสบการณ์ใหม่เราได้เจอคนที่เขาหลากหลายเหมือนกัน
อ๋อสองปีอ่าฮะ อ่าฮะ อ่าฮะ
background บางคนเราอาจจะไม่ได้เจอในประเทศเราอะไรเงี้ยบางคนเขาได้ทำงานในในอาชีพสาขาอื่นที่มันน่าสนใจเราก็ได้เรียนรู้จากเขาแล้วก็คิดว่าหวังว่าจะเอาความรู้กลับมาใช้ประโยชน์ละ
ขออนุญาตแสดงความยินดีกับพี่พีด้วยเหมือนกันค่ะกับปริญญาโท
ครับ จริงๆยังเหลือวิจัยจบอยู่อีกครับยัง
เดี๋ยวยังอ๋อยังเหลือจบอยู่อีกอันนึง
มันถือว่ามันถือว่าเรียบร้อยในฐานะโรงเรียนครับแต่ว่าในฐานะมหาลัยผมต้องทำวิจัยใหญ่ยังยังยังอยู่ระหว่างการ
ค่ะ อ่าฮะ อ่าฮะ
research วิจัยอยู่
ภาพรวมมันคือสามปีใช่ไหมคะ
ภาพรวมจริงๆคือสองปีครับใช่ครับนี่ประมาณเกือบเกือบสองแล้วครับตอนนี้เหลือทำวิจัยอีกแค่ครึ่งปี
อ๋อสองปี อ่าฮะ อ่าฮะ เป็นยังไงบ้างคะกับจากสองปีที่ผ่านมา
เหนื่อยฮะแต่ว่าดีแต่ว่าดีก็ก็เป็นประสบการณ์ใหม่เราได้เจอคนที่เขาหลากหลายเหมือนกัน
อ่าฮะ
background บางคนเราอาจจะไม่ได้เจอในประเทศเราอะไรเงี้ยบางคนเขาได้ทำงานในในอาชีพสาขาอื่นที่มันน่าสนใจเราก็ได้เรียนรู้จากเขาแล้วก็
อ่าฮะ
ก็คิดว่าหวังว่าจะเอาความรู้กลับมาใช้ประโยชน์ละครับ
การคุยกันน่าจะเป็นแบบว่าคนที่เป็นนักธุรกิจด้วยกันมาคุยกันอะไรแบบนี้ไหมพี่พีชแบบ
ไม่ได้ถึงขนาดเชิงว่าเป็นนักธุรกิจเพราะผมศึกษาด้านที่เป็นการจัดการเนาะมันก็จะมีคนที่เขาจัดการในเรื่องอื่นอย่างเช่นคนที่ทำเรื่องของการ manage รถไฟอย่างเงี้ยฮะ
ค่ะ
เราก็ได้พอเข้าใจว่าโอ้เวลาก่อสร้างเป็นยังไงขั้นตอนต่างๆมันยุ่งยากแค่ไหนคือคือมันก็ดีสำหรับเราเราได้เรียนรู้จากมุมมองที่มันหลากหลายนะฮะมันก็มีประโยชน์แหละ
เออความรู้ใหม่
ครับ
เออเออเออ
ได้
หลังจากนี้เองต้องต้องไปรับปริญญาใช่ไหมคะ
ก็ปีหน้าครับ
ปีหน้า
ใช่ตามขั้นตอน
เออจริงๆการตั้งใจที่จะเรียนด้านนี้เองอยากจะมาเสริมในด้านไหนของพี่พีชบ้างอะ
จริงๆเราก็อยากหาความรู้ด้วยแหละครับคือคือสาขาที่เรียนมันก็ค่อนข้างเฉพาะทางเหมือนกันคือมันเป็นการจัดการอะไรที่เป็นสเกลขนาดใหญ่มันก็ยังไม่ได้มีความรู้นี้มากในประเทศเราก็เลยโอเคอยากจะไปเรียน รู้เพิ่มเติมแล้วก็หวังว่าจะได้เอากลับมาใช้กับหนึ่งเอามาใช้กับองค์กรตัวเองสองคืออาจจะได้เอามาใช้ทำอะไรในอนาคตซึ่งผมคิดว่ามันเป็นเรื่องจำเป็น
อืม
ครับ
จบด้านนี้ต่อแล้วตั้งใจอยากต่อเลยไหมคะ
ตอนนี้ยังฮะขอให้มันขอให้มันให้มันเรียบร้อยไปทีละอย่างก่อน
<laughs>
ครับ
เพราะหลายคนแบบสงสัยเหมือนกันว่าพี่เอาเวลาไหนไปเรียนอ่ะเพราะว่าเห็นทำงานมีทั้งแบบการงานแสดงก็เยอะงานธุรกิจก็เยอะเหมือนกัน
ก็ยังโชคดีที่ผมได้สาขาที่มันไม่ได้ต้องเอาตัวไปอยู่ร้อยเปอร์เซ็นต์ขนาดนั้นคือผมก็ไปทุกๆสามเดือนก็จะไปทีนึงอะไรเงี้ยมันก็ทำให้เราสามารถแบบพอทำอะไรได้บ้าง
แต่ว่างานก็มีแบบเป็น work from home ที่บ้านตลอดหรือยังไง
ก็ส่วนใหญ่จะมีทำ report ครับเยอะครับแล้วก็มีอ่านค่อนข้างเยอะแต่ว่าสุดท้ายเรียนก็ยังต้องบินไปอยู่ที่โน่น
จริงๆมันลำบากไหมเพราะด้วยความที่แบบว่าไม่ได้บินไปเรียนเนาะเป็นสามเดือนไปทีอย่างเงี้ย
ครับ
เออเราต้องอะไรจัดการ
ลำบาก
การ
ยังไง
เวลาเดินทาง
connect ต่าง
เออ
ไปแล้วผมใช้เวลาแบบ สองสามวันแรกกว่าจะแบบเข้าที่เข้าทางอะไรเงี้ยมันก็เหนื่อยเหมือนกันเพราะเวลาเดินทางคือเราเหมือนแบบไปถึงปุ๊บก็
<chuckles>
สามวันกลับมาก็อีกสามวันกว่าจะฟื้นเป็นปกติอะไรเงี้ยมันก็ก็ค่อนข้างเหนื่อย
อ่าฮะ คือเป็นแบบนี้ทุกครั้งที่บินไปบินมา
ใช่แล้วมันก็ค่อนข้างเปลืองเหมือนกันเพราะมันเดินทางไปเดินทางกลับไปกลับไปกลับก็มีค่าใช้จ่ายอะไรเงี้ย
นอกจากยากเรื่องเรียนแล้วก็เรื่อง
<chuckles>
นะฮะ
การปรับตัวใช่ไหมคะ
ใช่ครับใช่
อ๋อแต่ตอนนี้ก็คือยังไม่วางแผนว่าจะ
ยังไม่ได้มี plan ว่าจะทำอะไรต่อครับเอาให้มันเรียบร้อยก่อน
เรียกว่าที่ผ่านมาเป็นช่วงที่แบบเหนื่อยที่สุดของเรา ทำหลายอย่างมาก
นะเอาจนถึงปัจจุบันนี้คิดว่าเป็นช่วงที่หนักที่สุดใช่เพราะมันทำหลายอย่างพร้อมกัน
แต่เรารู้สึกว่ามันคุ้มค่าไหมคะพอแบบเราให้เวลา
สนุกแหละผมว่ามันคือมันได้ไปรู้จักคนอื่นเยอะมันได้ไปเจออะไรที่มันแตกต่างคือสมมุติเราทำงานที่เราทำอยู่ในปัจจุบันไม่ว่าจะเป็นแสดงเหมือนจะเป็นออฟฟิศมันก็เป็นแบบหนึ่งซึ่งเราชินแล้วแต่พอเราเปลี่ยน มันก็เหมือนกลับไปเรียนหนังสือใหม่นะฮะมันได้กลับไปตามระบบระเบียบใหม่มันก็ก็ก็แปลกดี ครับ
ตอนนี้พี่มีธุรกิจอะไรบ้างนะคะนอกนอกจากอ่า Potato แล้วก็มีที่ที่ข้าวซอย
อันนี้เรามี Potato Corner มีข้าวโซอีกใช่ครับหลักๆก็
ฮะ ตอนนี้ที่นู่นเป็นยังไงบ้างครับพี่
อ่าเราเปิดเป็น pop up ครับคือเราไปเปิดเป็นช่วงสั้นๆ
ค่ะ
ประมาณสองถึงสามเดือนเองแต่ว่า ก็เดี๋ยวรอเจอแบบเปิดจริงๆ คิดว่าในช่วงกันยานี้เราน่าจะเปิดร้อยเปอร์เซ็นต์ที่นู่น
อ๋อกันยานี้เหรอฮะ
ใช่
อ่าฮะอยากอยากจะให้เปิดเป็นแบบไหนแต่ใหญ่โตขนาดไหนครับพี่เพชร
มันก็มันก็เป็นร้านอาหารเราก็คงไม่ได้สามารถเปิดใหญ่เวอร์วังมากอะไรอย่างเงี้ยครับก็ก็ก็ตามสภาพคงคงไซส์ใกล้ๆกับที่คอนแวนต์แหละ
อ่าฮะ อ่าฮะอยากขยายสาขาด้วยไหมคะให้เป็นแบบว่าเหมือนโปเตโต้แบบนี้เลย
จริงๆ แล้วตาม business ของเราเองเราไม่ได้สามารถสเกลขยายได้เร็วเหมือน Potato Corner นะลักษณะร้านมันต่างกันแต่ว่าเราเองก็อยากมีสาขาเพิ่มเติมถ้ามันเป็นไปได้แต่ว่าเราก็คงต้องทำ step by step แหละคงคงไปทีละขั้นก่อนว่าโอเคเอาที่แรกให้มัน work ก่อนแล้วเราดูทิศทางอีกทีว่าเราควรจะขยับไปไหน
ฮะอยากอยาก
คงต้องรอดู
อยากความสนใจในใน pop-up เองต่างชาติเขาเป็นยังไงบ้าง
ตอนแรกเราไม่ได้คิดว่าจะได้การตอบรับที่ดีขนาดนี้เหมือนกันเอ่อ ไม่ได้ทุกทั้งทีมไม่ได้ plan มาว่าเราจะมีคิวยาวขนาดนี้ก็ก็เซอร์ไพรส์ครับที่คนหนึ่งคือคนสามารถเข้าใจอาหารไทยได้ผมว่ามันก็เป็นความภาคภูมิใจแหละสำหรับเราเองว่าเฮ้ยโอเคมันไม่ใช่แค่ผัดไทยเนาะมันไม่ใช่แค่ส้มตำที่มันไปได้แต่ตอนนี้มันมีเมนูเพิ่มเติมของเราที่มันไปในระดับที่มันกว้างขึ้นทุกคนสามารถเข้าใจข้าวซอยได้เข้าใจอาหารเหนือได้ผมว่ามันเป็น step ที่ดีสำหรับอาหารไทยแล้วหวังว่ามันจะมีอาหารไทยแบบอื่นที่ที่มันไปได้อีก ครับ
แต่ว่าต้องมีการเพิ่มเมนูขึ้นเรื่อยๆเลยเหมือนกัน
ก็พยายามทำกันอยู่เรื่อยๆ
เขาเขาเขาชอบเมนูอะไรกันอะที่นู่น
จริงๆส่วนใหญ่เขากินข้าวซอยนะผมว่าด้วยด้วยความที่หนึ่งคือชาวต่างชาติเขากินอาหารที่มีลักษณะใกล้เคียงคือพวกแกงกะหรี่อยู่แล้วมันมีเครื่องเทศมีอะไรอยู่แล้วยังพอเข้าใจได้พอเราไปมันก็ยังไม่ได้ไม่ได้เรียกว่า
อ่าฮะ ค่ะ อ่าฮะ
เขาต้องปรับตัวมากนักเท่าไหร่
ขออนุญาตถามเรื่องหนึ่งขออนุญาตสอบถาม
ครับ
สุขภาพตาได้ไหมครับว่าตอนนี้มันเป็นยังไงบ้างเพราะว่าแพ้ใช่ไหมคะก่อนหน้านี้
อ๋อเป็นภูมิแพ้ตั้งนานแล้วครับตั้งแต่เด็กแล้วมันก็เป็นอย่างนี้ยแหละมันก็จะเป็นจุดเดี๋ยวมันก็ขึ้นขึ้นหายหาย
เออเออเออ มันก็จะขึ้นหายไปช่วงนี้เป็นเพราะว่าอากาศด้วยหรือว่ายังไงครับพี่พีช
ใช่ มันก็ขึ้นอย่างนี้มานานแล้วครับแล้วมันไม่ยุบแล้วอ่ะมันก็มันก็เป็นแผลๆอย่างนี้แหละ
เออ มันก็คือว่าจะกลายเป็นแบบนี้ไปเรื่อยๆแล้วก็
เคยเจาะออกแต่ว่าพอเจาะออกมันก็กลับมาใหม่ก็เลยเออไม่ต้องทำแล้วมันเจ็บครับ
เออเออ
ใช่
มันก็มันต้องใช้เวลานานไหมกว่ามันจะหายไปอย่างนี้พี่พีชในแต่ละครั้ง
ประมาณเดือนหนึ่งมั้งมันจะเป็นสะเก็ดอะเป็นเดือนแล้วพอหายไปปุ๊บผมก็เคยลองทำใช่ไหม
อ่าฮะ
สองอาทิตย์ก็กลับมาใหม่ก็เลยเออช่างมันเถอะ
ก็
ปล่อยเป็นเรื่องธรรมชาติ
ก็คือทำใจไปเลย
เออยอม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 ไปใช่
ก็คือปล่อยน้องให้อยู่
ครับใช่
เออ
เออ
ก็เข้ากับยุคใหม่เขาฮิตเป็นเกาหลีแบบเหมือนมี dolly eye
เออไม่แน่ใจว่ามันเป็นยุคสมัยไหมแต่ก็ถ้ามันไม่มีได้ก็ดีแหละฮะ ครับ
โอเคค่ะขอบคุณค่ะพี่พีชค่ะ
ขอบคุณครับช็อกคืออะไรตกใจ
ไม่รู้ไม่รู้ ไม่รู้ พี่พีทของพี่นะ
ครับ
พี่พีทครับกล้องนี้นะคะหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามค่ะ
พี่ปอ ก่อน